หอย สิฟ้าไปใส่นนแน่ สิฟ้าไปใส่นี่แม่
ตามมาตามมา
ตามไปไหน สิพาไปไหนนนแน่ ห่อนก็ห่อน
ก็หนูจะไปแรดแรดด้านด้านอย่างนี้ไปตลอดตลอดไม่ได้นะลูกลูกของแม่จะต้องอยู่ในที่ที่มันดีๆหนูจะไปเต้นหน้าห้างอย่างนั้นตลอดไม่ได้นะ
อยากเป็นแดนเซอร์อยู่หน้าเวทีกับใหม่อรดีอยู่กับแอนพัสลีอยู่บอก
วาสนาอย่างลูกนี่เป็นแดนเซอร์ไม่ได้ มันต้องใหญ่กว่านั้น
เป็นนักร้องบอก
เป็นนักร้องก็ไม่ดีลูกแม่ต้องได้อยู่บ้านใหญ่ๆได้ทำงานดีๆมีหน้ามีตา
บ่แม่นคนสวนเด้อบ่แม่นคนงานเด้อเฮ็ดบ่เป็น
หุ่นบอบบางยังลูกจะไปทำสวนทำไร่ได้อย่างไร
ไข่งามบ่
งามตีงามเต้งามว่า
เป็นอย่างคือบ่ว่าอีสานน้ำ
ก็แม่บ่ใจคนอีสานเนอะแม่เป็นคนเหนือแต่ผัวแม่เป็นคนอีสาน
อ๋อแม่มีผัวแล้วบ่
แม่ก็ต้องมีผัวสิลูกไม่งั้นแม่จะมีหนูได้ยังไงคะ
อยู่ใส่นี่พัทยาบ่เห็นอีดาวบอกว่ามาพัทยาต้องไปอยู่ Walking Street
ไม่ใช่ Walking Street
มันบอกว่าหน้าขึ้นหนูนี่ต้องโซ่ปิงปอง <laughs> หนูสิโชว์ปิงปอง หนูสิโชว์ปิงปอง
ไหนลองเดินโชว์ให้แม่ดูไปดู เป่าลูกดอกเป่าลูกดอก ทางโน้นอีกสองที ทางหน้าอีกที นี่แหละบ้านนี้แหละบ้านเจ้านายเก่าแม่แม่จะพาหนูมาฝากไว้กับเขา
ฝากอีหยังนอก บ้านในห้างบ่
ใช่เจ้านายเก่าแม่เอง
อุ๊ยนิโคล
Hi.
อยู่มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เพิ่งเดินลงมาเมื่อกี้นี้เอง
วันนี้สวยนะ
ขอบคุณนะคะ Do you like my outfit?
Pretty.
Thank you.
คือวันนี้คุณมิวกำลังรอแม่บ้านคนใหม่อยู่ถ้าเกิดเขาไม่มาอยู่มีแนะนำไหม
you อยากได้คนที่มี background โรงแรม 5 ดาว หรือว่าคนที่เคยจบหลักสูตรทำอาหารจาก Le Notes
คือจะพูดว่ายังไงดีอ่ะคือคุณมิวอ่ะชอบทานพวกอ่อมน้องงัว คั่วหนูซิง ลาบเท้าก้อยไข่ผำอะไรอย่างเงี้ยพอมีไหม
อ๋ออันนั้นมันฟังดู advanced มากเลยอะ
คุณมิวคิดว่า you อ่ะอาจจะยังไม่ไฮโซพอที่จะรู้จักอาหารพวกนี้ค่ะ
เดี๋ยวอาจจะ hang out with you มากกว่านี้เราอาจจะรู้จักแน่นอน
ไม่มีปัญหา
<laughs> ฝากสอนด้วยนะ
ได้เลย
<laughs>
เดี๋ยวแม่เนี่ยจะเอาหนูมาฝากไว้ที่นี่มาคอยดูแลเจ้านายเก่าแม่
เสียง
ชื่อคุณมิว
อีมิว
อู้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 บอดี้บอดี้
เป็นอย่างขึ้นมาเปิดประตู อีมิวอีฮาฟ้ามาเปิดประตูแน่ เฮ้ย โอ้บ้านอีมิวมีไฮโดรลิกบ่แม่นผีบ่
ไปเข้าไปในบ้านกัน
โอ้ยก็ไปเฮ็ดหยัง
แล้วอยู่บ้านนี้นะลูกทำตัวดีๆ
อีมิวอีฮาหน้ากูหยาเบิดแล้ว
พูดเพราะคุณมิว
อีมิ ว
คุณมิว
เป็นอย่างขึ้นมาเปิดตู่
มึงพูดเพราะๆมาได้กะ วันนี้พาลูกสาวมาฝากคุณมิวค่ะ น้องนางลูกเข้ามาลูก
อีหยังนอ บ้านอีหยังนอเนี่ย
นั่งสิลูกอย่ายืนค้ำหัวผู้ใหญ่
ยายสายคะนี่ลูกสาว
ลูกสาวจ้ะ
แน่ใจนะคะว่าลูกสาวเหมือนทาซานมาก
<laughs> ลูกสาวค่ะลูกสาวน้องนางสวัสดีคุณมิวสิลูก
อีมิว
คุณมิวคะคุณมิว
อีดาว
โทษที
เอา
ถอดหัว
แม่เธอหัวหลุดอ่ะ
อีมิว
ไม่รอแม่มึงก่อนเลยแม่มึงยังไม่พอ
แม่จังสี่หลายเป็นเหา
ยายสายคะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคุณมิวไม่โอเค
คุณมิวอบรมมันได้เลยจ้ะตีได้ดุได้เลยแม่ยกให้เลยแม่ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าดูแลตัวเองนะลูก
ยายสายคะไม่เอาทาซาน
โอ้หายไปแล้ว
เป็นอย่างคือทิ้งไว้มองนี่ บ้านนี้มีคุณภาษายบ่ บ้านนี้มีคุณภาษายบ่
ไหนๆก็ต้องอยู่ด้วยกันละไหนลองบอกมาสิว่าหนูชื่ออะไร
บอกผู้ใด
ก็บอกคุณมิวไงฉันคือเจ้านายของเธอ
ในห้างบอก
ไม่ใช่ฉันคือคุณมิว
อุ้ยบักคักคุณมิวคืองามแท้งามลายอันนี้ชื่ออย่างนอ
นิโคลค่ะ
ผัวบอก
บอมู <laughs> อ่ะชื่ออะไรนะเราอ่ะ
ชื่อนิโค <laughs> สื่อนางจ้า
จ้ะ
อยู่กับพี่แอนพัสลีอยู่กับพี่ใหม่อรดีมาก่อนค่ะ
หมอลำซิ่ง
หมอลำซิงจ้า
นิโคอยู่รู้จักไหมหมอลำซิ่งอะ
ไม่รู้จักนะนิโคลไม่ได้อยู่ในวงการรถซิ่ง
วงการหมอลำซิ่งไง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
I like your glasses.
เอียงค่ะ
อ่ะนี่น้องนางถ้าจะอยู่ที่เนี่ยต้องพูดภาษากลางนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวนางจะหัดพูดภาษากวาง
ภาษากลางภาษาไทยแหมนางหูจักบอ นี่น้องนางถ้าอยู่ที่เนี่ยเธอแต่งตัวแบบนี้ไม่ได้นะ
อ๋อ
แล้วก็ที่ถืออยู่ในมือก็กินไม่ได้นะเพราะถ้าจะอยู่ที่นี่ฉันดื่มแค่นมไฮโปรตีนเท่านั้นจ้ะ ไปเปลี่ยนชุดได้แล้วจ้ะ
บนห้องบ่
ไปผ้าไปก็ได้แม่มึงเนี่ยจะมันเอาตัวท่าซ่านี่อย่างมาให้กูฮือจะมันจะเหตุงานบันเนี่ยให้กูได้บอ
บ่แม่นทาซานตัวนี้
นางไปดูซิว่าใครมาหน้าบ้าน
คุณมิวแหละไปดูนางเป็นคนใช้คุณมิวไปดูอยู่นี่ <laughs> คือนางใช้คุณมิวอยู่ไงคะ
โอเคจบทุกอย่างไม่เป็นไรเธอน่าจะไม่เข้าใจเดี๋ยวฉันไปดูเอง
คุณมิว ผู้บ่าวหรือผู้สาว
คิดว่าน่าจะผู้ชายแหละ
เขามานอนข้างบอก เดี๋ยวนางขึ้นไปเตรียมที่นอนให้
ไปดูก่อนว่าใครมานาง
เดี๋ยวเขาจะไปแล้วนะ
พี่เป็นใครอ่ะ
ผมมาส่งของครับ
อ๋อมาส่งของแล้วพี่มาทำไมอ่ะ
มาส่งของครับ
อ๋อพี่มาส่งของ
ใช่ครับ
อ๋อคุณมิว
มาฮะ
ลืม
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
อุ๊ย พี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะ
พี่เป็นผู้ชายครับ
เป็นผู้ชายพี่มาหาผู้ใดจ้า
มาหาคุณมิวครับ
คุณมิวไปออกไปข้างนอกกับผู้ชายคนอื่นจ้า
แล้วน้องเป็นใครอะครับ
เป็นน้องสาวคุณมิวค่ะเป็นน้องสาวแท้ๆของคุณมิวเลยเพิ่งมาใหม่พี่ชื่อหยังจ้า
ชื่อนามครับ
พี่น้ำขึ้นไปนอนกับนางไหม
โอ้
แล้ววันนี้มาเฮ็ดหยังจ้า
พอดีจะมาส่งนม SunshineDairyHighProtein ครับ
เป็นคนส่งของบ่
เป็นคนส่งของด้วย
ว้าเป็นเด็กส่งของว้าเป็นเด็กส่งของแล้วก็เข้าบ้านมาเดินตามคุณนางมา
ได้ครับคุณนางครับ
มาผิวอยู่ดีมากเลยอ่ะ นี่อยู่ได้บำรุงอะไรมา
ขอบคุณค่ะจริง
อีมิว
ฉันแค่สองขวด
อีมิว อีมิว อีมิว
อีนาง เมื่อกี้ใช่อะไรสะกิด
มือ
ชัวร์นะว่ามือ
ชัว
มึงยืนค้ำหัวกูเห็นอย่างมึงนางลงเดี๋ยวนี้แล้วกูจักบ่ไหวกับมึงเหรอได้อีกระต่ายติดโบ
อีนิโค มึงหัวเราะกูเฮ็ดหยังมาหาว่ากูเป็นกระต่ายติดโบกูเป็นแม่กระต่ายติดโบ มึงหัวเราะกูหลายรอบแล้วนะอียายาเลยของมึงนั่นนะโอ้ยนิโคอย่างนี้นิโคอย่างนั้นนิโคก็มีเด็กฝึกงานคุณลุงอย่างนี้อย่างนั้น
เดี๋ยวจะไปฟ้องคุณลุงนะ
ให้
พอได้ละใครมา
เหียงนอบักน้ำ
เขาอยู่ไหน
เป็นอย่างคือไปยืนอยู่มองนั่นมานี่
ขอโทษครับ
ไอ้น้ำ
มีเก้าอี้ไหม
นั่งพื้นเนี่ยล่ะ
เอ้าพี่น้ำ
ไปเรียกเขาพี่ทำไม
นี่อีนาง
เอาอีมิว
เอ้า
เอาอีนี่นี่มึงมาด่ากูเฮ็ดหยังมึงเขาอีกแล้วนะมึงเขาอีหยัง มึงเขาอีหยัง
ผมก็ขำ
มึงเขาอีหยังมึงเด็กส่งของ
นี่เขาไม่ใช่เด็กส่งของ
เด็กส่งของถือของมา
นางนี่คือคุณนามเขาอยู่ข้างบ้านฉันเขาเป็นเจ้าของนม SunshineDairyHighProtein
มึงเป็นเจ้าของบอก
ครับ
เธอรู้ไหมว่าเขาขายได้เดือนละกี่ขวด
กี่ขวด
เดือนหนึ่งประมาณล้านขวดครับ
ก็แค่เดือนละล้านขวด
ดื่มบ้างนะจะได้ฉลาด
ต้องดื่มหรอ
ว่าส่วนใหญ่อะคนสวยๆแล้วคนฉลาดอะเขาก็ดื่มไปทั้งนั้นแหละ
อันนี้เหรอ SunshineDairyHighProtein กลิ่นสตรอเบอรี่
แล้วเธอรู้ไหมว่า
เธอรู้เยอะจังนะมิว
คนที่ไม่ชอบกินโปรตีนก็กินได้นะ
เอ้าเหรอ
ใช่
ฉันไม่ชอบกินได้ฉันชอบกินเข็ม
ฉันหมายถึงโปรตีน
เธอขำอะไร ฉันชอบกินเข็มนางเตียงมาเองด้วยจ้าอันนี้รสอีหยังจ้า
Butterscotch.
บัตเตอร์สกอชอันนี้รสอะไร
Chocolate.
ฮะ
ช็อกโกแลต <laughs> อะไรนะ
Chocolate.
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
Chocolate.
ช็อกโกแลต นี่เธอไม่รู้ใช่ไหมนอกจากเขาจะเป็นเจ้าของนม SunshineDairyHighProtein แล้วเขายังเป็นเจ้าของโตฟูซังด้วยนะ
เต้าหู้บ่
เออ
เต้าหู้ไข่ยังเสีย
บอน้ำเต้าหู้ ฉันว่าเธอควรจะไปเตรียมน้ำเตรียมโต๊ะอาหารสำหรับฉันที่จะดินเนอร์กับคุณนามในเย็นนี้
ใครให้พี่น้ำนั่งพับเพียบ
มึงนั่นแหละเขานั่ง
เอามึงอย่าชี้หน้ากูนะ
เอาอีนาง
เอาอีมิวกูเป็นคนใช้มึงนะ
เอา
แต่กูเป็นตะคริวครับ